ลกแล้วเรียบร้อยนะคะ ถอนแล้วเรียบร้อย เราก็จะมาล้างเนาะค่ะ มาล้างมาล้าง ล้างสองน้ำเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ล้างสองน้ำเพิ่นคุณพ่อมาซอยอีกแรงหนึ่ง อืม มื้อนี้ยี่สิบโล เมื่อคืนยี่สิบสี่ เดี๋ยวล้างออกแล้วก็สิเบิ่งอีกเทื่อนึงว่ามันสิได้จักโลเนาะค่ะ เราสิมาตรวจสอบ หาข้อมูล <laughs> ก่อนล้างได้เท่านี้หลังล้างได้เท่าใดเราก็สิมาพิจารณาวิเคราะห์เบิ่งเนาะค่ะ แปลงนี้น่าจะได้ห้าสิบโล เมื่อวานไปแล้วยี่สิบสี่มื้อนี้อีกยี่สิบเป็นสี่สิบสี่ ก็สิห้าสิบขึ้นอยู่ดอกค่ะ ประมาณห้าสิบกว่าโลเนาะ อ่อนหลายอ่อนอวบ ผักบุ้ง สิบหกมื้อนี้ โอเคมากเลยค่ะ